สวัสดีครับ มื้อนี้มาตัดข้าวครับ ตัดหญ้าออกจากข้าว เนี่ย เจ้าของนาบ่นจ่มอยู่นี่ ตัดออกแล้ว เดี๋ยวยาฆ่าหญ้ามันเมี้ยนมันลงอีกว่าซั่น <laughs> โกรธแค้นหญ้าครับ คนมาเปลี่ยนวิธีการเฮ็ดซื่อๆ ครับ แต่สมัยเก่า สมัยก่อนเนี่ย ไถควาย ไถรถ ไถเดินตามนี่ก็ ฝนตกมาส่ำนี่ก็ โอ้ย ดีใจอะ ตบมือแปะๆ เลยล่ะครับ ได้ตกกล้าไว้แล้วก็ ถ้ากล้ายาวก็ไถมุดนาเช้าแลง ไปจั่งซั้น ยามนั้น ยามว่างก็หาสอนฮวก แหน้อยหว่านนำแจกันแท้ ไปจั่งซั้น คันสมัยเก่าครับ คันฝนตกมาส่ำนี่ดีใจเด้ครับ ผู้เฒ่า แต่สมัยเก่าหวา แต่สมัยไถควายหรือว่าเอารถไถเดินตามนะ ได้ตกกล้าไว้ บัดนี้มาเปลี่ยนวิธีการเฮ็ด หว่านมื้อนั้น ไถมื้อนั้น หว่านมื้อนั้น แล้วก็ฝนมันก็มาตามฤดูมาอย่างเก่ามันนั่นแหละครับ บังเอิญคนเปลี่ยนวิธีเฮ็ดมันก็มาท่วมตัวบาดเนี่ย ท่วมเม็ดข้าวมันก็บ่เกิด ก็ได้หว่านใหม่ หม่องบ่เกิดก็หญ้าขึ้นนี่แหล้ว ก็ได้มาเฮ็ดจั่งซี้แหละครับนี่ ได้ตัดหญ้า ตัดออกจั่งซี้ข้าวมันก็สิป่งบาดนี้ หญ้าก็สิตายไป เพราะว่ามันได้ออกดอกแล้วเด้ครับ เบิ่งดอกมันพุ้นนะ เกิดมาแกมข้าว เห็นได้ชัดเลยนี่ ว่าหญ้ามันแก่แล้ว บัดนี้ตัดออกมันก็มีแต่ข้าวเกิดขึ้นมาแล้วครับ บัดนี้ ปราศจากหญ้า ด้วยความโกรธแค้นเจ้าของนายังว่าสิเอายาฆ่าหญ้ามาทื่นมันลงอีกอยู่ว่าซั่น <laughs> โอ้ เอาให้มันสูญพันธุ์เลยว่าซั่น เอาแค่นี้แหละครับ ใต้บางปูน ฝนครึ้มมาอีกแล้ว โอ้ ฝนดีครับปีนี้ครับ ปี 68